สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงคอมบูชานะคะคอมบูชาเทปนี้เป็น EP 2 นะคะป้าหมูจะมาแนะนำคอมบูชาน้ำตั้งต้นและ Scoby F1 F2 คืออะไรนะคะน้ำตั้งต้นนะคะที่เราเห็นที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะก็คือน้ำตั้งต้นเป็นชาหมักนะคะกรรมวิธีนั้นป้าหมูจะทำเป็น EP ต่อไปนะคะแต่วันนี้เรามาจำแนกออกก่อนนะคะว่าคอมบูชามีอะไรบ้างนะคะนี่นะคะตัวนี้คือน้ำตั้งต้นนะคะด้านในที่เห็นเป็นวุ้นนะคะเห็นไหมคะจะมีชั้นวุ้นอยู่นะคะเรียกว่า Scoby นะคะนี่ค่ะก็คือวุ้นที่เกิดจากการหมักนะคะเห็นไหมคะจะเป็นวุ้นแผ่นหนาแบบนี้นะคะนี่คือ Scoby นะคะส่วนตัวน้ำก็จะเรียกว่าน้ำตั้งต้นนะคะก็คือ F1 นะคะที่สมาชิกบางท่านทราบอยู่แล้วนะคะจะเรียกสั้นๆว่า F1 นะคะก็คือน้ำที่เราหมักตัวนี้นั่นเองนะคะนี่นะคะก็คือการหมัก Scoby นะคะแล้วก็น้ำตั้งต้นนะคะส่วนทางด้านนี้ก็คือ F2 นะคะ F2 คืออะไร F2 ก็คือการที่เราใช้น้ำหมักจาก F1 นะคะมาผสมนะคะมาผสมกับน้ำชาหรือน้ำผลไม้ต่างๆที่เราชอบนะคะโดยการนำผลไม้สดหรือผลไม้อบแห้งมาหมักเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะเดี๋ยวรสชาติต่างๆนะคะว่าอะไรสามารถหมักกับอะไรป้าหมูจะพาทำในคลิปถัดไปนะคะแต่คลิปนี้เรามาจำแนกให้รู้จักก่อนนะคะนี่นะคะ F2 เห็นไหมคะก็จะมีผลไม้นะคะแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ป้าหมูด้วยนะ EP ต่อไปป้าหมูจะมาสอนหมักชานะคะจะมีรสชาติใดบ้างนั้นอย่าลืมติดตามนะคะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ